สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าข่าวเจ็ดสีนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ พบกับคุณกมลาศเอียดศรีชัย และดิฉันกุลธิดาพงษ์แจ่มคนข่าวของคุณนะคะ
ยังอยู่ที่เรื่องของเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าคราวนี้เป็นการส่งออกกันบ้างนะคะปีนี้ดูเหมือนว่าแววจะสดใสนะ
ค่ะ อืม
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะเร่งผู้ส่งออกนะคะใช้สิทธิพิเศษทางภาษี GSP ให้เต็มที่ค่ะหลังจากสินค้าไทยยังได้รับสิทธิ์ต่อจึงมั่นใจว่าช่วยให้การส่งออกสินค้าไทยนั้นดีขึ้นนะคะ
โดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยว่าสหรัฐยังคงสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ GSP ให้กับสินค้าไทยรวม สิบสอง รายการตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้ยื่นคำร้องต่อสหรัฐไว้ค่ะซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกษตรและสินค้าในหมวดเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์อย่างเช่นน้ำมะพร้าวดอกกล้วยไม้สดอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ซึ่งสินค้าใน สิบสอง รายการเป็นสินค้าไทยที่มีส่วนแบ่งตลาดนำเข้าจากสหรัฐเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่มูลค่าที่สหรัฐนำเข้าจากทั่วโลกในแต่ละรายการต่ำกว่ามูลค่าขั้นต่ำที่สหรัฐกำหนดไว้ค่ะนอกจากนี้ยังไม่มีสินค้าไทยรายการใดที่ถูกตัดสิทธิ์ GSP ในการทบทวนครั้งนี้นะคะดังนั้นสินค้าที่ได้รับสิทธิ์ GSP จะยังได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าสหรัฐอย่างน้อยอีก ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่มีผลบังคับในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะจึงเชื่อว่าน่าจะส่งผลดีต่อการส่งออกของไทยผู้ประกอบการจึงควรเร่งใช้ประโยชน์จากสิทธิ์ GSP ที่ไทยยังคงได้รับให้มากที่สุดนะคะ
ด้านนายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดเผยว่ารัฐบาลเตรียมออกโครงการใหม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ค่ะซึ่งจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจไทยรวมถึงการส่งออกให้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะเน้นใน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมที่ผู้ประกอบการของไทยมีศักยภาพและได้รับการยอมรับจากทั่วโลกค่ะประกอบด้วยกลุ่มกีฬาประเภทมวยกลุ่มการจัดงานนิทรรศการและเทศกาลกลุ่มอาหารกลุ่มสินค้าแฟชั่นและการออกแบบและกลุ่มภาพยนตร์ซึ่งก็จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมไทยนะคะ ติดตามเพิ่มเติมกับคุณสิริกุลในอุณหภูมิโลกเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ